ออยไม่ได้มาที่นี่เป็นเวลาทั้งหมดประมาณ แปด ปีแล้วค่ะทุกคน สวยมาก นี่หมุนไปได้เนี่ยกูกูงงกับกล้องมาก
เอา
โอ้สุดยอดสามร้อยหกโอ้มึงหยุดมึงหยุดกูปวดหัว
หลายเอฟเฟกต์เลย
แถวนี้มีฉลามไหมคิดว่าไม่น่ามี ตอนออยพูดอยู่มีหนุ่มอาบน้ำอยู่สำหรับคนดูที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องดูออยก็ได้ดูหนุ่มคนนั้นก็ได้พีทบอกว่าใช้ได้ Hello welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะออยอยู่ที่ Bronte Beach ค่ะ Sydney ออสเตรเลียค่ะเอาเอาวันนี้ออยจะเรียกว่าบอนเต้ละกัน <laughs> เอาเป็นว่าบอนที่บอนเต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ตามแล้วแต่สำเนียงใครจะออกเสียงนะคะ หาดเนี้ยเป็นหาดที่นักท่องเที่ยวอ่ะไม่ค่อยนึกถึง เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ใน list ของที่เป็น beach แล้วอะค่ะ ขึ้นบอนไดเป็น beach ที่จะต้องไปเป็น beach แรกอยู่แล้วสองก็อาจจะต้องเป็นคูจี แต่ beach เนี้ยเป็น beach ที่คน local นะคะ ชอบมาบรรยากาศดีเป็นหาดเล็กๆ คนไม่เยอะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะหนีความวุ่นวายนะคะ แล้วมาทะเลที่อยู่ในตัวเมืองซิดนีย์เนี่ย ให้นึกถึงบอนตี้ไว้ในใจด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเที่ยงเริ่มจะได้เวลาทานอาหารนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูพวกตามร้านที่อยู่รอบๆเนี้ยชิลมาก เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ มันดีมากเลยค่ะทุกคน ออยจะบอกว่าขนาดออยอยู่ซิดนีย์นะคะ อย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวลืมเลยนะคะ ออยไม่ได้มาที่นี่เป็นเวลาทั้งหมดประมาณ แปด ปีแล้วค่ะทุกคน สวยมาก อย่างเมื่อกี้เนี้ยร้านอาหารน่ะ คือชิลมากน่านั่งมากนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเมนูเด็ดก็ต้อง Fish and Chip เนาะ มันจะมีร้าน Fish and Chip อยู่ Take away ร้านหนึ่งเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเราลองไปแวะสั่งดู แต่ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเดินทางมาบอนที่นะคะ มีแค่ทางบัสหรือทางแท็กซี่หรือ Uber เท่านั้นนะคะ ไม่มีรถไฟนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางมันก็ถามว่าลำบากไหมก็ไม่ลำบากเพราะสายเดียวถึงเลย เออมาไปบอนไดคุณก็ไม่มีรถไฟเหมือนกัน คุณก็ต้องนั่งรถเมล์เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวไปดู beach ใกล้ๆกันค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ คือด้วยความที่ออยอ่ะมาวัน พฤหัส คนก็เลยแบบ นี่หมุนไปได้เนี่ยกูงงกับกล้องมาก
เอา
โอ้สุดยอดสามร้อยโอ้โหมึงหยุดมึงหยุดกูปวดหัว
ใส่เอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์
คือวันนี้ออยมาคือวันพฤหัสคนก็เลยไม่เยอะแล้วแต่แต่ว่าขนาดคนไม่เยอะนะคะ ยังมีคนมาอาบแดด และจะบอกว่าอากาศอ่ะมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นทุกคนประมาณยี่สิบสององศาค่ะกำลังดีแต่ว่าถ้าให้เรามาอาบแดดเวลาอากาศแบบนี้เราก็ไม่ไหวนะอากาศก็ยังเย็นอยู่ยังมีความเย็นอยู่แล้วก็มีแบบว่า คนมานั่งกินข้าวมาทานอาหารกลางวันนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นคือถ้าใครอยากจะทำมาทำบาร์บีคิวก็มาได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะสระว่ายน้ำนะคะที่ Bronte Beach นี้นะคะเขาเรียกว่า Bronte Bath ค่ะทุกคนเดินไปดูกันค่ะ คือบ้านที่อยู่ติดริมริมทะเลแบบนี้คือไม่ต้องพูดถึงนะคะคือแพงมากเอื้อมไม่ถึงแล้วทุกคน คือยืนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเสม็ดบ้านเราเลยอ่ะทุกคนตรงนี้แค่แค่มุมตรงนี้ที่มีโขดหินตรงนี้
ฉลามไหมครับ
แถวนี้มีฉลามไหมคิดว่าไม่น่ามี <laughs> ดูคลื่นทุกคนคลื่นใหญ่มาก จะบอกว่า ด้วยความที่บอนไดอะค่ะเขาจะดังในเรื่องที่มันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ริมทะเลที่อ้อยเคยพาไปดูอะค่ะที่เขาเรียกว่าไอซ์เบิร์กดังมากตรงนั้นเนี่ยคือต้องเสียเงินเพื่อเข้าไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำนะคะแต่สระว่ายน้ำที่ Bronte Bath ตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำที่ไม่เสียเงินและทุกคนสามารถมาได้แล้วก็คนน้อยด้วยแต่สระมันจะไม่ commercial เหมือนกับทางนู้นเพราะทางนู้นเหมือนสระว่ายน้ำที่แบบ ได้มาตรฐานนะอันนี้มันเป็นแค่สระจำลองขึ้นมาเนี่ย พี่ถามว่าพูดอะไรไหมพี่ตากล้องนะคะ อยากอยากบอกอยากกินเบียร์แล้วตอนนี้ <laughs> บรรยากาศมันได้มากคือแบบว่า คืออยาก holiday แล้วว่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ หรือใครก็แล้วแต่ที่จะมาว่ายน้ำที่Bronte Beach นี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องการอาบน้ำในประเทศออสเตรเลียนะคะ ทุกหาดมีการเตรียมพร้อมให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คน local อยู่แล้วก็คือมีห้องอาบน้ำฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ดีมากๆเลยประเทศนี้ สุดพีทบอกว่าเมื่อกี้ตอนออยพูดอยู่มีหนุ่มอาบน้ำอยู่สำหรับคนดูที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องดูออยก็ได้ดูหนุ่มคนนั้นก็ได้พีทบอกว่าใช้ได้ <laughs> โอเค ออยก็จะสรุปเป็นกิจกรรมนะคะ ที่คนออสเตรเลียชอบทำที่ทะเลนะคะ ก็คืออาบแดดเล่นเซิร์ฟนะคะ พาหมามาเดินเล่นนะคะทำบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำเนาะว่ายน้ำในขนาดหน้าหนาวคือเขาก็ว่ายแบบว่าเป็นเรื่องปกติเลยอะทุกคน แล้วก็อะไรอีกกิจกรรมที่เขาชอบทำกินเบียร์ที่ทะเล <laughs> จริงๆแล้วอ่ะมันกินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเขาห้ามเอาแอลกอฮอล์เข้ามานะคะ มันจะมีป้ายบอกอยู่ ไหนๆมาแล้วนะคะ อย่างที่ออยบอกก็คือ Fish and Chip เนี่ยเป็นอาหารที่หาได้ตาม beach ในออสเตรเลียเลย และอันเนี้ยเป็นร้าน Take away ร้านเดียวที่ตั้งอยู่ใน Bronte Beach คือร้านอื่นเขาก็ขาย Fish and Chip แต่ว่ามันต้องกินนี่ไง อันนี้เราจะสั่งแบบ Take away เพื่อมาชิมดูนะคะว่าทานได้หรือเปล่า
Yeah,
อ่าเอาน้ำป่ะ เอาน้ำป่ะพีท
เปล่า
Two waters. Thank you. Thank you.
Any sauce today?
No, no sauce เอาป่ะ No sauce.
Okay.
Thank you.
Thank you very much. Won't be long. Five minutes.
อ่าออยสั่งเป็น fish and chip นะคะ ราคา สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ สี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ พอออยสั่งไม่เอาซอส ซอส ซอสดอลห้าสิบเอ๊ะเดี๋ยวดู ได้มาแล้วทุกคนใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะทาดาโอ้เยอะมากอ่ะ ชิมก่อนแล้วกันเราก็ต้องบีบมะนาวหน่อยนะคะ ชิมชิมก่อน เฮ้ยกรอบอ่ะ ฉันว่าเด็ดว่ะ โอ้โหควันขึ้น อร่อย ใช้ได้สำหรับร้าน take away แต่ใช้ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ ปลาฉลามปะวะ มันนุ่มอ่ะ ถ้าหิวก็กินได้เลยอ่ะ take away แล้วก็ไปนั่งกินริมทะเลอ่ะ โอเคอ่ะ ไปเดินต่อ เดี๋ยว ออยจะปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะได้ fish and chips มาแล้วนะ เดี๋ยวจะขอไปนั่งกินริมหาดแบบคนอื่นเขาบ้าง ก่อนจะปิดคลิปต้องเคี้ยวให้หมดก่อนแป๊บนึง รู้สึกดีมากเลยกับการที่ได้มา Bronte Beach ครั้งนี้นะคะ คือไม่ได้มาเป็นระยะเวลา แปด ปีอะมันนานมากทุกคนเหมือนได้เที่ยวไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ Bronte นะคะ ว่านั่งรถเมล์สายอะไรนะคะ ลงคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ออยพาไปเที่ยวที่หาดไหนอีกในออสเตรเลียนะคะ ก็เมนต์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนนะคะจะเอา Bronte Beach นะคะ ไปเป็นอีกหนึ่งหาดไว้ในใจของคุณนะคะ เวลาคุณมาเที่ยวซิดนีย์ก็ฝากคลิป Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะทุกคน bye กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe bye.